สวัสดีค่ะ วันนี้ทางชีลองฟาร์มพาท่านผู้ชมมาตัดหญ้านะคะ หญ้าแปลงนี้เป็นที่นาของเราเอง ตรงนี้จะเป็นหญ้าลูซี่นะคะ ที่เราหว่านไว้ แต่ทีนี้เราเอาเมล็ดพันธุ์ แช่น้ำไว้นะคะ มันก็จะเป็นหว่านยากนะคะ จะเหนียวจะติด สามกิโลนะคะ ได้แค่นี้เองนะคะ พื้นที่ประมาณนี้มานี่มานี่มานี่นะคะ ประมาณ สองงานนะคะ มันจะหว่านประมาณนี้นะคะ ถี่มากเลย แล้วก็หญ้ากำลังอ่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดไปได้ครึ่งรถแล้ว ประมาณนี้นะคะ โดยที่พื้นที่นาเราตรงนี้มันก็อยู่ที่สามไร่นะคะ เราก็จะลงทุกหญ้าเลยนะคะ ทุกอย่างมันก็จะมีหญ้าธรรมชาติขึ้นบ้างนะคะ เฮ้ย นี่ก็จะเป็นลูซี่นะคะท่านผู้ชม ก็จะมีหญ้าธรรมชาติขึ้นปะปลายนะคะ แล้วเราก็จะลงอันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เนเปียเราโดยที่เราไม่ได้ชักล่องนะคะ คือเราไถนะคะ ใช้รถไถแล้วก็ปลูก เห็นไหมคะ เกิดดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามาเจอฝนพอดีนะคะ พื้นที่นาเราตรงนี้ก็จะประมาณสามไร่นะคะ สามไร่เลยนะคะ เราปลูกทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นเนเปียนะคะ อัตราการเกิดการงอก เกิดทุกต้นเลยนะคะ โดยที่เราจะปักไว้ที่ประมาณอันละสองลำนะคะ สองชิ้นสองก้อนนะคะ ท่อนพันธุ์เราก็ไปเอาจากคนที่เขาเลี้ยงวัวแล้วเขาปลูกไว้นะคะ ราคาก็โอเคนะคะ พอฟัง เขาให้ไปตัดเอานะคะ หนึ่งรถปิกอัพเขาเอาสองร้อยนะคะ ที่บ้านหนองนาแซงนะคะ นี่นะคะ เราปลูกไว้ ในพื้นที่ ตรงนี้ก็จะเป็นดูซี่นะคะ ที่บอกท่านผู้ชมกำลังตัดอยู่นะคะ เราปลูกหลากหลายหญ้านะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชม อันนี้ก็จะเป็นมูลโต้นะคะ มูลโต้ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ มูลโต้ มูลโต้ก็จะเป็นหญ้า ผสมพันธุ์ระหว่างหญ้าขนกับหญ้าลูซี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ มูลโต้ มูลโต้นี้เราใช้ต้นพันธุ์มาปลูกเลยนะคะ ตอนนี้มันก็จะมีหญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่นาตรงนี้เราปล่อยไว้นะคะ หลายปีแล้วไม่ได้ทำเห็นไหมคะ นี่คือมูลโต้นะคะกำลังขึ้นนะคะ เราเอาต้นมาปลูกเลยนะคะ ปลูกไว้หลากหลาย ตรงนั้นก็จะเป็นลูซี่ แถบๆนั้นก็จะมีหญ้าหวานปะปลายนะคะ คือเราได้อะไรเรามาเราก็มาปลูก แล้วก็จะมี กินนีนะคะ กินนีสีม่วงก็มีนะคะ เห็นไหมคะมูลโต้ แต่มันจะแซมอยู่เขียวๆเนี่ยค่ะ เป็นต้นพันธุ์นะคะ เราไปถอนมา โดยที่เราไปเหมาหญ้า อาจารย์สุนันท์นะคะ จากฟาร์มตัวอเมื่อก่อนแกเลี้ยงแพะนะคะ ตอนนี้เลิกเลี้ยงแล้ว เราก็ไปเหมาหญ้าไว้นะคะ ปีละสามพันนะคะ แต่อัตราการให้ผลผลิตเยอะก็จะเป็นเนเปียนะคะแต่เนเปียมันจะมีข้อเสียนะคะข้อเสียก็คือเราต้องไปเข้าเครื่องสับนะคะถึงจะได้เยอะ แต่มันจำเป็นนะคะเราคือได้อันไหนก็เอานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีพอดีเราได้อ่าไปเจอไปตัดหญ้าไปเจอหญ้ากินนีเห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะพวกใบสูงๆนี่ก็จะเป็นกินนีนะคะ กินนีสีม่วงนะคะแล้วก็จะมีกอใหญ่อยู่ตรงนู้นนะคะ คือกินนีสีม่วง แล้วก็จะมีรอบๆบริเวณนาเราก็จะมีต้นกระถินนะคะ โดยที่กระถินเราก็ ตัด ไปให้แพะแกะของเราเสริมบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ปลูกทุกอย่างนะคะอันนี้มูลาโต้นะคะเซมๆอยู่เนี่ยค่ะมูลาโต้ อันนี้หญ้าหวานนะคะ หวานอิสราเอลนะคะมันต้นเล็กมากเลยนะคะเห็นไหมคะ เราปลูกไว้ประมาณสองสามแถวเนี่ยค่ะหวานอิสราเอล มันจะต้นเล็กๆอะค่ะเนี่ย ต้นเล็กๆนะคะ ยังไม่โผล่พ้นเลยค่ะประมาณสองแถวนี้นะคะ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะท่อนพันธุ์เรา แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าธรรมชาติ แปลงนู้นก็จะเป็น พูดถึงมันเป็นแปลงเดียวกันค่ะตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าขนแต่เราก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ หญ้าขนธรรมชาตินี่แหละค่ะหญ้าขนมาปลูก แล้วก็ ในมุมนี้นะคะในมุมนี้ มันจะเป็นที่ลุ่มๆหน่อยนะคะอันนี้เราลงแพงโกล่าไว้นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าหญ้าธรรมชาติขึ้นเยอะ มันต้องได้ตัดนะคะให้แล้วจะได้เห็นนะคะว่า มีนะคะอยู่ในนี้แหละค่ะ อันนี้เราก็เอามาลงปลูกนะคะหญ้านี่เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยหญ้ามันจะหญ้าแตกแตกต่างเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะนี่เป็นหญ้า เอ่อ อะไรอะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะที่เลื้อยไปตามนาเราโอ้ยลืมแล้วนะคะลืมชื่อแพงโกล่านะคะ เนี่ยค่ะแพงโกล่าทั้งนั้นเลยมันจะเป็นใบขาวๆเขียวๆนะคะ โดยที่แปลงนี้เราปลูกเยอะแยะหลากหลายอย่างนะคะ นู่นก็เนเปียชุดแรกเรามีพันหน่อยกอหนึ่งเรามาปลูกนะคะขึ้นดีเราก็เลยเอามานะคะ หญ้าขนโอ้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้วันนี้ก็มาตัดเอาหญ้าลูซี่นะคะ หญ้าลูซี่มันก็จะมีหญ้าธรรมชาติปะปนมาด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะวัวกินได้หมดนะคะ กินนี้ก็กอใหญ่นะคะกอสูง มันที่มันไม่พ้นหญ้าธรรมชาติก็จะเป็นพวกนี่แหละค่ะ มูลโต้ หญ้าหวานอิสราเอลอะไรประมาณนี้ค่ะ มูลโต้ทั้งนั้นเลยนะคะ โดยที่เราถอนมาปลูกนะคะ กำลังขึ้นนะคะ นี่มูลโต้นะคะ มันก็จะแตกกอไปเหมือนกันนะคะนอนลงมันก็จะขึ้นเป็นต้นใหม่ เกิดรากแล้วก็ขึ้นเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะเริ่มออกไปมันก็จะเป็น ลงดินแล้วก็จะเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ สุดยอดเลยนะคะ เนเปียเราเกิดดีมากขึ้นดีมากเลยค่ะ อากาศการงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหอบหญ้าขึ้นรถนะคะ หอบหญ้าขึ้นรถเสร็จแล้วก็จะ ตัดเอากระถินไปฝากน้องๆแพะบ้างนะคะ แต่รถไถเราค่ะ ค่อนข้างจะมีปัญหาล้อไม่ค่อยดี ไม่รู้จะไปถึงนาหรือเปล่านะคะ บริเวณนาเรานี้มันจะอยู่ที่นาบ้านหนองสานะคะ ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรนะคะ เพราะว่าเราทำไม่ไหวนะคะ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ เมื่อก่อนที่ไม่ปลูกหญ้าก็เพราะว่า เรามีพื้นที่ไปเลี้ยงวัวอยู่นะคะ ปีนี้เราไม่เอาไปเลี้ยงนะคะ ก็จะ มีปัญหาเรื่องหาฟางนะคะ คือไม่ได้เตรียมไว้เลยนะคะ มูลโต้ มูลโต้กำลังแตกกอกำลังเขียวนะคะ นี่เนเปียนะคะ เนเปียก็สุดยอดอะค่ะ สวยมากเลย พวกนี้ลูซ่งลูซี่ เราตัดให้กินได้เลยนะคะ แต่ถามว่าชอบอะไรชอบแพงโกล่านะคะ แต่ถ้าไม่มีน้ำมันก็ปลูกไม่ได้นะคะ ตอนปลูก เราก็เลย จะค่อยๆลงไปค่ะ ค่อยๆให้มันเจริญเติบโตแพร่พันธุ์ของมันไปเองนะคะ ปีหน้าเราก็คาดว่าเราจะมีแหล่งอาหารให้น้องๆแพะน้องวัวกินได้เต็มที่เต็มอิ่ม ช่วงนี้เราก็ สั่ง ฟางนั้นหมดไปแล้วนะคะ ทีนี้เรา เป็นข้าวโพดสับข้าวโพดบดนะคะ จากโคราชมาส่งนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายพาท่านผู้ชมมาชม แปลงแหล่งอาหาร ที่ว่าเราปลูกไว้ให้น้องๆแพะน้องแกะ แล้วเราก็ไปเช่าไว้ก็หลายที่นะคะ บางครั้งก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ คือไม่ไม่ไหวอะค่ะ ไม่ทัน แล้วก็เราก็ไปตัดได้ธรรมชาติที่หนองนาแซงด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็หอบขึ้นรถนะคะ จากนี้เราก็หอบมาขึ้นรถนี่เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ตัดหญ้านะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ